สวัสดีครับเป็นผม TEN CAN FLY นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับกับเจ้าตัว SanDisk Desk Drive Desktop SSD แปด เทราไบต์ นะครับ ผมใช้นาน มากจนลืมชื่อมันไปแพ็คแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นของ SanDisk นะ ซึ่ง SanDisk ก็อยู่ภายใต้กับ Western Digital หรือ ดับเบิลยู ดี ที่ เรารู้จักกันแหละครับ ที่ทำพวก Hard Disk SSD พวกที่อุปกรณ์เก็บข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ เราก็คุ้นชินตาอยู่แล้วสำหรับสายถ่ายรูป production นะครับ ก็จะคุ้นเคยกับ SanDisk กันระดับหนึ่งนั่นแหละนะครับ กับเจ้าตัวนี้ที่ผมถืออยู่นะครับ ก็มีขนาด แปด เทราไบต์นะครับ แล้วก็ความเร็วที่ได้เนี่ยก็คือ หนึ่งพัน เอ็ม บี พี second นะครับ แล้วก็มี warranty สาม ปี รับประกัน สาม ปีนะครับ แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type C แล้วก็มีแถม backup ซอฟต์แวร์มาให้นะครับสำหรับคนที่ มีไฟล์งานต้องใช้ backup เป็น auto อะไรเงี้ยตัวโปรแกรมตัวนี้สามารถที่จะเข้ามารองรับตรงนั้นไว้ได้นะครับผมอ่ะทีนี้ในกล่องที่มันให้มาครับก็ให้ตัวอะแดปเตอร์นะ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ไฟเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนหัวปลั๊กได้ในหลากหลายประเทศนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้ได้ทั้ง Windows แล้วก็ Mac นะครับผม ก็ครบถ้วนนะกับสิ่งที่ให้มานะครับ อ่ะทีนี้เรามาเข้าส่วนของ Pain Point ก่อนว่าทำไมตัวนี้มาแล้วผมถึง happy มากนะครับ อ่าคือต้องบอกก่อนนะว่าคอมพิวเตอร์ผมตอนนี้มันเต็มแล้วนะครับที่เป็น ช่องใส่ SSD นะครับ แล้วก็ปริมาณความจุข้อมูลของผมใน SSD บนเครื่อง พี ซี ตอนนี้มันเต็มแล้วนะครับ <laughs> ทีนี้การการมี external ที่เป็น SSD ใหญ่ๆ นะครับ มันก็จะเข้ามาช่วยอุดรอยรั่วตรงนี้ได้ดีมากนะครับ ซึ่งมันทำให้เพราะว่าผมจะเป็น process งานผมก็คือเอาไฟล์งานประมาณ สี่ห้าร้อย กิกเนี่ยเอามาใส่ใน SSD ก่อนนะครับ แล้วพอตัดงานอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็ย้ายเข้าไป ในตัว เอ็น เอ เอส นะครับ ซึ่งทีนี้เนี่ย เอ็น เอ เอส ผมมันก็เป็นเอ่อการหมุนเนาะ เอ่อการที่เราจะตัดไฟล์หรือไฟล์อะไรใหญ่ๆบางอย่างเนี่ยบางทีมันช้านะครับ ถึงแม้ถึงแม้ผมจะใส่ cache เป็น SSD เข้าไปแล้วก็เถอะนะครับ อ่ะทีเนี้ยเอ่อการมี SSD เข้ามาเพิ่ม แปด เทราไบต์ที่เป็น external ขนาดกำลังดีนะครับ ความเร็วโอเค นะครับ ถือว่า perfect นะครับ แล้วแล้วก็ราคามันอ่าตัวนี้ถ้า แปด เทราไบต์อ่ะประมาณ สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่น มีทอนนะครับ แต่ถ้าเทียบตามจำนวนแล้วถ้าเหมือนเราซื้อ SSD สองตัว ราคาก็ใกล้เคียงกันนะครับ พอๆกันเลยนะครับ มันก็เลย make sense นะครับ ในด้านความจุกับราคา นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เรางานลื่นแหละเขาพูดแล้วรวบๆครบจบเลยงานลื่น ตัวเล็ก วางตรงไหนบนโต๊ะก็ไม่รกนะครับ อ่ะทีนี้เรามาพูดถึงข้อที่แบบว่ามันอาจจะทำไม่ดีกว่านี้นะนะครับ ติดผมติดแค่อย่างเดียวเลยนะครับ ผมติดแค่ไฟเลี้ยงมันนะครับ คือตัวนี้เนี่ยมันต้องใช้ ไฟเลี้ยง ในการ เลี้ยง ตัว SSD ตัวนี้นะครับ การออกไปทำงานนอกสถานที่ ถ้าย้ายไปอีกสตูดิโอนึงไป production นึง อาจจะมีไฟเลี้ยงอาจจะสบายโอเค happy ไปต่างประเทศ ในโรงแรมอาจจะยัง happy นะครับแต่นอกสถานที่ก็หมดจบข่าวเนาะใช้ไม่ได้ นะครับ เออผมไม่มั่นใจนะผมมีความรู้สึกว่ามันอาจ มันอาจจะ ไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงก็ได้หรือเปล่า นะครับอ่านะครับอันนี้อาจจะอยากเป็นการบ้าน SanDisk นิดนึงนะครับว่าถ้าไม่ต้องมีไฟเลี้ยงเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่ามันจะเป็น เอ เอส ดี ที่โคตร โคตร perfect เลยนะถ้ามันไม่ต้องใช้ไฟไม่ต้องใช้ปลั๊กไฟไฟเลี้ยงนะครับ แล้วก็งานอย่างอื่นของมันเนี่ยผมผมว่าในราคานี้ <laughs> ขนาดนี้มันมันทำได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็ test แล้วความเร็ว อ่านเขียนใกล้เคียงกับหน้ากล่องนะครับก็แบบตกไปแบบ ประมาณแบบ สิบถึงยี่สิบ เมก สิบถึงยี่สิบ เอ็ม บี แค่นั้นเลยนะครับความเร็วทำได้ดีความร้อนก็ อุ่นๆครับมือโดนได้ระหว่างกำลังทำงานระหว่างอ่านเขียนอะไรพวกนี้เอามือไปจับโดนได้นะครับมันอยู่บนผมมาอยู่บนโต๊ะเราเนาะผมต้อง mention นะว่ามัน จับได้อุ่นๆแล้วผมก็ชอบเอามือไปอังด้วยเพราะว่า มันอุ่นๆดีนะครับอ่านะครับแล้วก็นะครับการได้แล้วก็ถ้าเกิดคุณมีอีกการที่คุณไปทำข้างนอกแล้วคุณมี Ecosystem SanDisk เนี่ยนะครับมันก็ช่วยคุณได้เยอะเลยนะครับว่าเพราะว่าตัว SanDisk เนี่ยเขาก็แถมตัวซอฟต์แวร์ ในการช่วย backup อะไรต่างๆนะครับซึ่งถ้าคุณมี เอ เอส ดี ที่เป็นแบบ portable SanDisk พกพาไปข้างนอกนะครับไปถ่ายงานข้างนอก ต่อกับกล้องอะไรอย่างเงี้ยบันทึกลงอย่างเงี้ยแล้วกลับมาคุณก็บันทึกใส่ตัวนี้โดยใช้ซอฟต์แวร์ของทาง SanDisk หรือจะอะไรก็แล้วแต่ของคุณเนี่ยนะครับมันก็ช่วยทำให้คุณเนี่ย ทำงานได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นเมื่อคุณมี Ecosystem อุปกรณ์ที่เขามีอยู่นะครับแล้วก็ซอฟต์แวร์ที่เขาให้มานะครับการ warranty สามปีก็ไว้ใจได้แน่นอนครับเพราะว่าเออ SanDisk เนาะเราใช้กันมานาน เห็นกันมานานนะครับแล้วก็ Western Digital ดับเบิลยู พี ดี ก็ทำอะไรหลายอย่างที่เกี่ยวกับตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าผมพูดถึงในแง่ที่แบบว่า ไม่ได้ใช้งาน แบบรูปหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าคุณอยากจะได้พื้นที่เก็บข้อมูลภายนอกไปเก็บอย่างอื่นก็ได้ไหมได้เหมือนกันจริงจริงมันเก็บเกมยังได้เลยนะครับคุณโหลดเกมใส่เข้าไปในนี้คุณจะโหลด เอ่อหนังจาก Netflix ดูแบบออฟไลน์ใส่ไว้ใน ไว้ในตัว เอ เอส ดี อันนี้มันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับมันทำได้หลายอย่างเลยหรือว่าคุณรู้สึกว่าอ่ะคุณใส่งานไว้นี้แล้วแล้วเดี๋ยวคุณค่อยต่อ ตัวนี้ให้มันดูดเข้า เอ็น เอ เอส ไปเลยสะดวกสบายก็ทำได้เช่นกันนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่า มันเป็น เอส เอส ดี เนาะมันสะดวกหลากหลายอยู่ที่คุณเอาไปใช้วิธีการอะไรเนาะแต่ว่าซีรีส์นี้เขาทำมาเพื่อการที่จะใช้แบบซีรีส์เนี้ยผมรู้สึกว่ามันแบบ production เนาะมันดู production production มากเลยนะครับแต่ว่าจริงๆมันทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับแต่อยู่ที่ว่า คุณสนใจมันหรือเปล่าเนาะนะครับถือว่าโอเคผมติดแค่อย่างเดียวแค่เรื่องไฟเลี้ยงนั่นแหละครับโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับกับ เอ เอส ดี จากทาง SanDisk Desk Drive นะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับกับ TEN Can Fly นะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าผมไม่ชอบผมก็คงไม่ขอของนี้มารีวิวนะครับอันนี้ผมขอมารีวิวเพราะว่า ผมชอบนะครับ ก็ happy ติดอย่างเดียวเรื่องไฟเลี้ยงนะครับผมโอเคครับลากันไปก่อนยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วไปก่อนครับสวัสดีครับ